ส่วนน้องอายุ 14 ปีค่ะ ที่บอกว่าเป็นประธานนักเรียนแล้วในวันที่เกิดเหตุก็คือ ตัวเองจริงๆหนีลงไปได้นะ แต่ว่าขึ้นไปช่วยเพื่อนๆน้องๆลงจากรถมาได้หลายคน น้องคนนี้เป็นประธานนักเรียนด้วยค่ะ ก็ถูกส่งตัวต่อมาที่โรงพยาบาลเด็กหรือว่าสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีนะคะ ทางคุณสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีสาธารณสุขพร้อมผู้บริหารกระทรวงวันนี้ก็ไปเยี่ยมน้องด้วยค่ะ แล้วก็ออกมาบอกว่าตอนนี้น้องอยู่ในห้องปลอดเชื้อ อาการของน้องก็คือมีบาดแผลไฟไหม้ 11% ลึกลงระดับ 2 ก็คือใต้ชั้นผิวหนัง เบื้องต้นน้องรู้สึกตัวดีค่ะ แต่ว่าจำกัดการเข้าเยี่ยมเพื่อป้องกันเชื้อโรค และป้องกันไม่ให้เกิดความเครียด รวมไปถึงต้องดูแลสภาพจิตใจด้วย
ได้มาเยี่ยม น้องเนยนะครับที่อยู่โรงพยาบาล ราชวิถีโรงพยาบาลเด็กนะครับราชวิถีก็ ในส่วนของ ดู เรื่องของสุขภาพจิตนะก็ดีขึ้น ในเรื่องของการถูกไฟลวกเนี่ย ของน้องเนยนี่ก็เป็นเปอร์เซ็นต์ ที่ ก้ำกึ่ง นะก้ำกึ่งกับ ที่จะต้องถูกประเมินว่าเป็นมากเป็นน้อยนะครับก็ก้ำกึ่งประมาณ 11% นะครับตัวเลข 10% ก็ถือว่า ค่อนข้างสูง
คุณสมศักดิ์บอกด้วยนะคะว่าหลังจากทราบข่าวอุบัติเหตุทางการจีนส่งยามาให้ด้วยนะคะเป็นบัวหิมะค่ะ ส่งมาให้กระทรวงสาธารณสุขไทยนำมาใช้กับผู้ป่วยที่รับบาดเจ็บจากถูก เพลิงไหม้อะค่ะ ก็มาถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ มาถึงที่สนามบินดอนเมืองช่วง